สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีที่ดินแปลงย่อมๆสวยๆนำเสนออีกเช่นเดิมนะครับ แปลงนี้สวยมากนะครับสองร้อยตารางวาอยู่ในซอยรามอินทราสามสิบเอ็ดแปลงนี้เลยหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในชนรั้วด้านหลังประมาณสี่สิบเมตรนะครับถมแล้วทั้งแปลงหน้าแปลงถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับกว้างหกเมตรครึ่งนะครับหน้าแปลงฝั่งนี้หันทิศใต้นะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมแวดล้อมกันนะครับ นี่คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับคอนกรีตสาธารณะกว้างหกเมตรครึ่งนะครับเข้าออกได้สองซอยฝั่งนี้เข้าจากทางรามอินทราสามสิบเก้านะครับเข้ามาประมาณสักกิโลนิดๆถ้าเข้าซอยสามสิบเก้าจะสามสิบเก้าแยกห้านะครับแยกห้านี่เลยนะครับสวยๆทำเลดีสองร้อยตารางวานะครับถมแล้วทั้งแปลงแปลงนี้เลยที่กั้นรั้วสังกะสีนี้นะครับจุดเริ่มต้นแนวเขตก็นี่เลยรั้วปูนนี่ ยาวไปจนสุดรั้วสังกะสีนะครับประมาณยี่สิบเมตรนะฝั่งถนนเนี่ย ฝั่งถนนนี้ฝั่งทิศใต้นะครับฝั่งทิศใต้แล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน ลึกเข้าไปด้านในประมาณสี่สิบเมตรนะก็ชนรั้วด้านหลังชนรั้วด้านหลังไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยนะครับถมแล้วทั้งแปลงนะครับถมแล้วทั้งแปลงปลูกกล้วยไว้ทั้งแปลงเลย นี่เลยนะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้ก็ เข้าจากทางรามอินทราสามสิบเอ็ดนะครับปากซอยก็มีห้างฟู้ดแลนด์นั่นเองนะครับเข้าทางเข้าซอยสามสิบเอ็ดจะใกล้กว่านะครับประมาณหกร้อยเมตรออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งก็สถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีกมสี่นั่นเองนะครับก็ประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร ประมาณนี้นะครับแวดล้อมก็มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับมีโกดังมีออฟฟิศตรงนี้เหมาะ ปลูกบ้านพักอาศัยได้นะครับหรือจะทำเป็นออฟฟิศนะครับเป็นโกดังย่อมๆได้นะครับตรงนี้ผังสีเหลืองยอสี่นะครับผังสีเหลืองยอสี่ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับหนึ่งงานสองงานสามงานนะครับแถวรามอินทรากมสองกมสี่แถวมัยลาภแถววัชรพลนะครับแถว ห้างฟู้ดแลนด์นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับสองร้อยตารางวาซอยรามอินทราสามสิบเอ็ดเข้าซอยประมาณหกร้อยเมตรนะครับก็ ที่สวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย